อ้าวครับสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆชาวไก่ชนทุกท่านนะครับ นะ วันนี้นะครับตามคำเรียกร้องลูกค้าหลายท่านนะครับ ที่บอกว่าเอาแบบ ราคาเบาๆได้ไหมนะครับ ก็วันนี้ จัดให้ครับสี่หนุ่มนะครับ ตัวเทาคู่เกิดกันนะครับ ตัวดำคู่เกิดกันนะครับ เป็นหลานแสนกลนะครับ ครับพ่อเขาเป็นหลานแสนกลนะครับ สายเทานี่จะเป็น แสนกล บวก มหานครหยกคีรีแก้ก็ล้านทับตอแดงนะครับ ส่วน ดำสองดำนะครับ เป็น แสนกล เยียจุกเทพนะครับนี่นะครับ เอาพาราใบแดงนะครับ ท่านใดที่สนใจ อ่า ก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ รอยดีโครงสร้างดีหมดนะครับสี่ตัวนะครับสี่หนุ่ม นะครับ นะครับชอบตัวไหนก็วงกลมมานะครับ add ไลน์มาสอบถามมาพูดคุยกันได้นะครับ อ่า นี่นะครับ <coughs> เอาอีกทีนะครับสายตัวเทานี่ครับ แสนกลมหานครหยกคีรีแก้กล้านทับตัวแดงส่วน อ่า สีดำนะครับจะเป็น แสนกลเยียจุกเทพนะครับ ดูโครงสร้างดีหมดนะครับท่านใดสนใจก็ทักมาสอบถามมาพูดคุยเลยนะครับด่วนนะครับ พาราใบแดง อ่า ท่านที่สนใจก็ เดี๋ยวผมลง ไอ ดี ไลน์ ไว้ใต้คลิปนะครับ อ่าท่านใดสนใจก็ เข้ามาสอบถามกันได้ครับโอเคครับ